ที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่ง สามีชื่อตาสุข ภรรยาชื่อยายนุ่น มีลูกสาวสองคน คนโตชื่อวาริน เป็นคนขยัน ตั้งใจเรียน มารยาทดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่แม่ไม่ค่อยชอบเธอ เพราะแม่เธอคิดว่า วารินนั้นหน้าตาไม่ค่อยสวย คงจะไม่มีผู้ชายใดสนใจที่จะเลือกเป็นคู่ครอง หรือหากจะมีก็คงจะเป็นแค่ผู้ชายจนๆ ที่ไม่สามารถช่วยให้ฐานะของครอบครัวตนเองดีขึ้น ส่วนลูกสาวคนเล็กชื่อสายน้ำเป็นคนเกียจคร้าน เรียนหนังสือไม่เก่ง แต่แม่กลับรักเธอมากกว่า เพราะสายน้ำเป็นคนหน้าตาดี เขาคิดว่าในอนาคตสายน้ำอาจจะมีผู้ชายรวยๆมาชอบ และอาจจะช่วยยกฐานะของครอบครัวเขาให้ดีขึ้นก็ได้ นี่วารินไปหิ้วน้ำมาสักถังหน่อยสิ แม่จะรดน้ำต้นไม้ แม่ใช้วารินในขณะที่เธอกำลังทำกับข้าวในครัว วารินกำลังทำกับข้าวอยู่จ้ะแม่ ให้สายน้ำหิ้วมาให้ก็ได้ วารินบอกแม่ เอ๊ะแกนี่ยังไง น้องมันยังเล็กอยู่ จะให้หิ้วถังน้ำหนักๆ ใจคอแกนี่ไม่รักน้องหรือยังไง ก็วางกับข้าวแป๊บนึงก่อน ไปหิ้วถังน้ำมาแล้วค่อยมาทำกับข้าวต่อก็ได้นี่ แม่เอ็ดวาริน ให้วารินมันทำกับข้าวเสร็จก่อนก็ได้ แล้วค่อยให้มันหิ้วถังน้ำมาให้ ต้นไม้จะรดตอนไหนก็ได้ สงสารลูกมันหน่อย วันๆเห็นมันทำแต่งานตัวเป็นเกลียว แบ่งให้สายน้ำมันช่วยพี่มันมั่งก็ได้ ตาสุกติงเยนุ่น อย่าให้ท้ายมันมากเลย ที่ฉันทำอย่างนี้ เพราะฉันหวังดีกับมัน ฝึกมันให้ทำงานเก่งๆ หน้าตาไม่สวย เพื่อไม่มีชายใดมาชอบเป็นคู่ครอง วารินมันจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ หรือถ้าจะมีคนเขามาชอบ ก็คงจะเป็นคนจนๆ แกอยากลำบากอย่างนี้ตลอดไปหรือไง ยายนุ่นบอกกับสามี พอได้แล้วค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าทะเลาะกันเลย วารินจะไปหิ้วน้ำมาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำกับข้าวต่อ วารินตอบอย่างเสียไม่ได้ แล้วก็มองไปที่สายน้ำที่กำลังเอาแต่นั่งฟังนิยายฟังเพลง มาพ่อช่วยหิ้วน้ำให้ก็ได้ไปทำกับข้าวเถอะลูก พ่อพูดด้วยความเห็นใจวาริน ไม่ต้องหรอกพ่อ พ่อก็ปวดแข้งปวดขาอยู่ วารินไหวค่ะ พ่อไปนั่งเถอะ วารินบอกพ่อ ในทุกๆวันมักจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเสมอ ยายนุ่นมักจะตามใจสายน้ำจนนิสัยเสียไม่ยอมช่วยงานบ้าน การเรียนก็ไม่เอาไหน คอยเปรียบเทียบความสวยของสายน้ำกับวาลินเสมอ และทะเลาะกับสามีเมื่อสามีจะออกตัวช่วยวาลิน บางครั้งวาลินก็รู้สึกเสียใจและน้อยใจ แม้ว่าเธอจะทำดีสักเท่าไหร่ แม่ก็ไม่ค่อยจะเห็นความดีของเธอเลย คิดเอาแต่เรื่องความสวยงามของลูกแต่ละคนเป็นหลักตัดสิน พี่จักสายน้ำแม้ไม่สนใจร่ำเรียน แม่ก็ไม่เคยบ่นว่า แต่กลับให้เหตุผลว่าเป็นลูกผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง เรียนสูง แต่พอแต่งงานมีครอบครัวไปก็ต้องดูแลบ้านอยู่ดี กระนั้นก็ตาม เธอก็ไม่เคยโกรธแม่เลย เมื่อทั้งวาลินและสายน้ำเรียนจบที่โรงเรียนในถิ่นที่อยู่ และเติบโตมาเป็นสาวเต็มตัว วาลินนั้นความที่เธอต้องช่วยทำงานบ้านทุกอย่าง หน้าของเธอจึงดูกร้าน แต่ลึกๆก็มีเสน่ห์ ส่วนสายน้ำเธอไม่ต้องทำงานอะไรมากจึงดูมีน้ำมีนวลสวยกว่าคนเป็นพี่ ทำให้เป็นที่หมายปองแก่ชายในหมู่บ้าน ในที่สุดสายน้ำก็มีผู้ชายฐานะพอปานกลางในหมู่บ้านมาสู่ขอแต่งงาน และแยกครอบครัวไปอยู่ต่างหาก ตั้งแต่แยกครอบครัวไป สายน้ำก็ไม่ค่อยได้มาเยี่ยมพ่อแม่เท่าไหร่นัก เธออ้างว่าต้องดูแลครอบครัว ข้าวของเงินทองก็ไม่ค่อยได้ส่งมาให้ผู้เป็นพ่อแม่เท่าไหร่นัก เธอบอกว่าเป็นของสามี เธอไม่กล้าขอมาให้พ่อแม่ แต่จริงๆแล้วเธอมักจะเอาเงินของสามีไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ในเรื่องความสวยงาม เพราะเธอคิดว่าความสวยงามของหน้าตาและการแต่งกายจะทำให้สามีรักเธอไปได้ตลอด เวลาผ่านไปตาสุกกับยายนุ่นก็กำลังถดถอยไปตามวัย ยายนุ่นก็ได้ล้มป่วยลง วาลินเธอต้องทำงานมากขึ้น ทั้งทำงานบ้านและหาเงินมาดูแลรักษาแม่ ตาสุกก็ช่วยงานที่บ้านเท่าที่กำลังจะช่วยวาลินได้ วาลินได้ส่งข่าวเรื่องการป่วยของผู้เป็นแม่ไปให้สายน้ำรู้ แต่สายน้ำก็ไม่คิดจะมาเยี่ยมแม่เลย โดยอ้างเหตุผลต่างๆนานา อยู่มาวันหนึ่งทุกคนก็ต้องตกใจเมื่อสายน้ำหอบกระเป๋าเสื้อผ้ากลับมาบ้านพร้อมกับร้องห่มร้องไห้ ฮือพ่อแม่ช่วยฉันด้วย ฉันจะทำยังไงดี ผัวฉันด่าไล่ให้ฉันกลับมาบ้านมาทบทวนนิสัย เขาหาว่าฉันขี้เกียจเอาแต่แต่งตัวไม่เอางานเอาการ ทำกับข้าวก็ไม่อร่อย งานบ้านก็ทำไม่เป็น เอาฉันไปเป็นเมียหรือคนใช้ ฮึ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  สายน้ำพูดแล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญ เอาล่ะเอาล่ะ อยู่บ้านเราก่อนนี่แหละ แล้วค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันลูกเอ๋ย แม่เจ้าก็ยังป่วยอยู่ เงินก็ไม่ค่อยจะมีไปรักษาแม่ พี่เจ้าก็ทำงานตัวเป็นเกลียว สงสารวารินมัน พ่อบอกกับสายน้ำ อ้าวแล้วพ่อไม่สงสารข้าหรือที่ข้าตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ สายน้ำตัดพ้อพ่อ ตาสุกนิ่งตัดบท คิดในใจว่าที่สายน้ำเป็นอย่างนี้เพราะถูกให้ท้าย ถูกให้ฝึกมาแต่แต่งตัวให้สวย อยู่สบาย งานการไม่ฝึกให้ทำ แต่เมื่อทุกสิ่งได้เกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปซ้ำเติมใคร ทางฝ่ายวาริน เธอก็เป็นแค่สาวชาวชนบทคนหนึ่ง วิธีการทำมาหากิน หาเงินเลี้ยงชีพ เลี้ยงพ่อแม่ก็มีขีดจำกัด เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ เธอรักพ่อ รักแม่ และสงสารน้อง แต่ตอนนี้เรื่องสำคัญที่สุดคือเงินทองที่จะใช้รักษาแม่ไม่มีพอ วันหนึ่ง วารินรู้สึกเหนื่อย เธอเข้าไปนั่งพักใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เธอนั่งน้ำตาซึมคิดสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเธอ เธอคิดว่าทำไมชีวิตเธอจึงอาภัพขนาดนี้ แต่ทำไมฟ้าดินจึงไม่เมตตาเธอเลย ทันใดนั้นก็มีเสียงชายแก่ๆพูดขึ้นว่า แม่สาวน้อย เจ้ามีอะไรหรือ ดูเหมือนเจ้ากำลังมีทุกข์ใจ วาลินตกใจ เอ๊ะ เสียงใครมาจากไหน อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันกลัว เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ข้ายังดูจิตใจเจ้าแล้ว เห็นเจ้าเป็นคนดี มีความรัก ความกตัญญู เห็นเจ้ามีทุกข์ ข้าอยากช่วยเจ้า มีอะไรบอกข้ามา พ่อแม่ฉันแก่แล้ว ฉันต้องคอยเลี้ยงดูพ่อแม่ ตอนนี้แม่ฉันป่วยต้องการรักษาแต่เงินไม่พอ ฉันอยากรักษาแม่ให้หายป่วย และอยากมีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ให้สบายขึ้นจากท่านต้นไม้ ข้าจะช่วยเจ้า เพราะเห็นเจ้าเป็นคนดี ข้าจะให้ผลไม้เจ้าไป3 ลูก 1 ลูกเป็นผลไม้ธรรมดาให้แม่เจ้ากิน แล้วแม่เจ้าจะหายป่วย อีก2 ลูกเป็นผลไม้ทองคำ เจ้าจงนำไปขายแล้วเก็บเงินไว้ใช้เลี้ยงดูพ่อแม่เจ้า ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บอกกับวาลิน วาลินก้มกราบต้นไม้ที่มีเมตตาแก่เธอ และเมื่อเธอนำผลไม้ที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้กลับไปบ้าน เธอได้เล่าเรื่องต่างๆให้พ่อกับแม่และสายน้ำฟัง หลังจากนั้นเธอก็ได้ลองให้แม่กินผลไม้ธรรมดา1 ลูกที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้มา ปรากฏว่าแม่มีอาการดีวันดีคืนจนหายป่วยในที่สุด วันต่อมาวารินได้นำผลไม้ทองคำ2ลูกไปขาย ปรากฏว่าได้ราคาดีพอสมควร วารินได้เก็บเงินจากที่ขายทองคำไว้ดูแลพ่อแม่ให้สุขสบายขึ้น ยายนุ่นบัดนี้ได้คิดแล้วว่าตั้งแต่เธอไม่สบาย วารินได้คอยดูแลปรนนิบัติเธอเป็นอย่างดี ส่วนสายน้ำแม้แต่จะมาเยี่ยมดูแม่บ้างก็ไม่มา ลูกที่จะหวังพึ่งได้คือลูกที่เป็นคนดีมีความกตัญญู ไม่ว่าลูกคนนั้นจะหน้าตาเป็นอย่างไร ทางฝ่ายสายน้ำเมื่อเธอเห็นว่าวารินได้รับความช่วยเหลือจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เธอจึงได้ขอให้วารินพาไปหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ช่วยแก้ปัญหาทุกข์ให้เธอบ้าง วารินได้พาสายน้ำไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แล้วให้เธอเล่าความทุกข์บอกกล่าวให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ช่วย เสียงจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้พูดขึ้นว่า ปัญหาของเจ้าเป็นสิ่งที่เจ้าก่อขึ้นมาเอง เจ้าไม่ช่วยเหลือตัวเอง ไม่ช่วยเหลือผู้อื่นแม้แต่พ่อแม่และพี่สาวเจ้า และใครจะช่วยเจ้าได้ล่ะ เคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าพี่สาวเจ้าเขาอดทนลำบาก เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อเจ้ามาเท่าไหร่ ก็สมควรแล้วที่พี่สาวเจ้าจะได้รางวัลจากผู้อื่น นี่ดีนะที่ผัวเจ้าเขาให้โอกาสมาปรับปรุงตัวใหม่ แต่นี้ต่อไปให้ดูตัวอย่างพี่เจ้า ขยันทำงาน ดูแลพ่อแม่ รู้จักประหยัดใช้เงินในทางที่เป็นประโยชน์ ได้เวลาอันสมควรก็ไปขอโทษขอโอกาสผัวเจ้า แล้วเจ้าจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้เอง สองพี่น้องกราบขอบพระคุณต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ สายน้ำได้กลับไปปรับปรุงตัวเองโดยดูตัวอย่างวารินที่เป็นพี่สาว และได้กลับไปขอโทษขอโอกาสสามีตามที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แนะนำ เธอได้แวะเวียนมาเยี่ยมดูพ่อแม่เป็นประจำ ได้ครองชีวิตคู่มีความสุขตามอัตภาพ ส่วนวารินต่อมาก็มีชายในหมู่บ้านมาชอบเธอ แม้เขาเป็นชาวไร่ชาวนาแต่คือผ้าขี้ริ้วห่อทองที่มีน้ำมากมาย เงินทองเหลือกินเหลือใช้เพราะเขาขยันและอดออม วารินและสามีได้พากันคอยไปดูแลรดน้ำให้ปุ๋ยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เสมอ เธอไม่เคยลืมบุญคุณที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เคยช่วยเธอและครอบครัว ในบั้นปลายชีวิตตาสุขยายนุ่นก็ค่อยสบายขึ้น มีลูกสาวกตัญญูและลูกเขยคนดีคนขยันดูแล ยายนุ่นนั่งมองลูกสาวคนโตแล้วนึกภูมิใจนึกในใจว่า แม่ขอโทษนะลูกที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ลูกอดทนทำมาขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ ข้อคิด ความกตัญญูจะช่วยให้ชีวิตของเราพบเจอในสิ่งที่ดีๆ จบบริบูรณ์ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และพบกันในวิดีโอถัดไปค่ะ